กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักท่านครับผม เอาละครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ ช่องผู้ใหญ่บ้านเบาหวย ฟรีสไตล์ฮักนักศิลป์แชร์นะครับ ยังไงก็ขอบพระคุณนะครับที่เมตตาต่อช่องเล็กของผม ยังไงก็ทุกท่านก็อย่าลืมดูแลสุขภาพดีนะครับผม วันนี้จะพามาดูแนวทางหวยฮานอยนะครับผม มีใครถูกกันบ้างครับที่เคยให้มา กรุณาคอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่าถูกไหม เพราะว่าผมให้มาเมื่อวานให้เด่น1กับ6นะครับ มันเข้า1 8กับ62นะครับผมมีใครถูกบ้าง คอมเมนต์ตี เรียกผมก็ยินดีด้วยนะครับ บาทเดียวสลึงเดียวผมไม่ต้องการจากพวกท่านนะครับ เมื่อวานแตกนะครับผม ผมให้มาเด่น1กับเด่น6เรียกว่า18กับ62นะครับเข้า ตามต่อนะครับ3น้อยนะครับผม ประจำวันที่13นะครับ เดือน12 ธันวาคม 63อย่าลืมจะแคปหน้าจอไว้นะครับ วันนี้ผมให้เด่นมา3นะครับผม แล้วก็8 3นี่ก็ประกอบไปด้วยนะครับ ที่สำคัญอยากให้ทุกท่านถูกนะครับมีตังใช้กันก่อนปีใหม่นะครับ ถูกมากถูกน้อยก็แล้วแต่พวกท่านนะครับถูกผิดเดี๋ยวว่ากันนะครับเป็นแนวทาง ขอบคุณนะครับที่เป็นกัลยาณมิตรอันดีงามมาให้ผมมารับชมรับฟังให้ผมผมก็ดูยอดวิวในการดูผมก็ดีใจแล้วนะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพดีเด้อ อากาศหนาวนะครับ ผมในฐานะเจ้าของช่องก็ อยากให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันดีนะครับผม อย่าลืมสแคปหน้าจอไว้นะครับ ผมทำคลิปไว้อยู่ครับ ถ้าไม่เชื่อก็ไปดูนะครับ ผมให้เมื่อวานเด่น 1กับเด่น 6 ออก 18 กับ 62 มั้ง ผมก็ทำงานครับ ไม่มีเวลาดูเลย อย่าลืมนะครับ ขอโทษลายมือนะครับ คนถนัดซ้ายครับ ก็อย่างนี้แหละ พยาบาลเนาะ ผมพยาบาลเนี่ยประกาศลูกบ้าน อันนี้ ส่วนตัวนะครับ ในที่ชอบนะครับผม 32 39 82 อย่าลืมกลับนะครับ ผมให้เด่นมา 38 นะครับ อย่าลืมนะครับ 38 ด้วยนะครับ โอ้ ปากกาก็จะหมดมุกแล้ว หมดมุก พยาบาลก็หมดมุกด้วย เอาละครับ ขอบพระคุณนะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพดีนะครับผม นี่นะครับ สแคปหน้าจอไว้นะครับผม ถูกผิดอย่าว่ากันนะครับ โปรดใช้วิจารณาในการรับชมนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพท่านสุภาพบุรุษนะครับ โปรดใช้หำยานท่านสุภาพบุรุษที่มารับชมก็ โปรดใช้หำยานของท่านนะครับ มารับชมด้วยนะครับ อย่าลืมใส่กางเกงในด้วยครับท่านสุภาพบุรุษ เดี๋ยวหำยานนะครับ สวัสดีครับ